ครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลนะครับ ว่าจะได้ผลอะไรไปดูกันเลย อ๋อ อะไรวะแป๊บนึงทำสูตรกับแป๊บ เร็ว ผล ดีที นะครับพี่น้องเรียนมาเลยครับเอ้ยใครกดฟันเลยเนี่ย เทรดลีโอ เทรดดิ้งลีโอไปครับพี่น้องไม่รออะไรแล้วครับ โอ้ฟูนะครับ ดูนะครับว่าจะได้ผลอะไร อย่างแรกเราก็จะมานี่ครับมันคือสูตรนะครับ มันคือสูตรพี่น้อง พี่น้องมันคือสูตร นี่ครับ มานี่ครับ มานี่ครับ อะไร ฟีดอะไร โอ้ คือไม่ได้ไง อ่ะให้ไปนะคะพี่ ไม่เป็นไรนะครับดวงผมโคตรเกลือเลย